สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่1ทุกๆคนนะคะ ครูชื่อเกษรเหลาเคนสอนวิชาการงานค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวิชาการงานคืออะไร เรียนอย่างไร วิชาการงานที่เราจะเรียนมีทั้งหมด 4 หน่วยนะคะ หน่วยที่ 1 เรื่องงานบ้าน หน่วยที่ 2 เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย หน่วยที่ 3 เรื่องงานเกษตร หน่วยที่ 4 เรื่องงานประดิษฐ์ แต่วันนี้ครูจะมาพูดเรื่องงานบ้าน และครูมีการบ้านให้เด็กๆทำที่บ้านด้วยนะคะ อยู่บ้านเด็กๆช่วยผู้ปกครองทำงานอะไรบ้าง ครูให้นักเรียนวาดภาพระบายสีเกี่ยวกับการทำงานบ้านของเด็กๆนะคะ ที่ช่วยเหลือผู้ปกครอง ช่วยเหลือครอบครัว มาคนละ1อย่างนะคะ วาดภาพลงในสมุด แล้วนำมาส่งครูในวันเปิดเทอมนะคะ วาดให้สวยๆนะคะ ว่าเด็กๆทำงานบ้านช่วยพ่อแม่ช่วยผู้ปกครองอะไรบ้าง ให้วาดมา1ภาพ1อย่างนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ